คว้นสุขวิสุทธิ์มีขุนนางระดับสูงผู้หนึ่งอยู่ในตระกูลซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงมาหลายชั่วอายุคน บิดาของเขามีตำแหน่งถึงเสนาบดีกรมวัง ตระกูลจึงมีเกียรติยศชื่อเสียงมากมายจนยากจะหาผู้ใดเทียบได้ ในปีนี้ บิดาของเขาถึงแก่กรรมเพราะอาการป่วย ไม่นานนักเขาเองก็สิ้นชีวิตลงอย่างกระทันหันเช่นกัน ดวงวิญญาณของเขามาถึงในนรกด้วยความมึนงง ได้แลเห็นภาพน่าสะพรึงกลัวมากมาย สุดท้ายเขาก็มาหยุดอยู่หน้าประตูศิลาบานยักษ์ เมื่อมองเข้าไปด้านในก็เห็นศพเกรียมเป็นจำนวนมาก พวกเขาถูกเปลวไฟย่างจนร่างกายแห้งเหี่ยวไม่เหลือเค้าเดิม และกำลังคุกเข่าอยู่ด้วยกันพร้อมสวมโซ่ตรวน ทันใดนั้นหนึ่งในศพเกรียมแลเห็นเขาก็พยายามลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก กล่าวตะโกนใส่เขาว่า จือหลง ข้าคือท่านพ่อของเจ้าเอง จือหลงคือชื่อเล่นของขุนนางระดับสูง ได้ฟังศพเกรียมเรียกเขาเช่นนี้ก็เชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่ง ขุนนางระดับสูงรีบเอ่ยถามว่า ท่านพ่อ ข้าทำพิธีส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติให้ท่านแล้ว เหตุใดท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ศพเกรียมกล่าวว่า เปล่าประโยชน์